สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับวันนี้นะครับ เดินทางนะครับมาหาปู่ทุ่งฝน นะครับผมบ่ได้มาหาปู่หลายงวดครับ ตั้งแต่เข้าพรรษาเนาะครับผมครับเอาออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับมาหาปู่เข้าไปฟังนำกัน นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปู่จะว่าจังไหนนะครับช่วงเข้าพรรษาปู่ก็งดไปหลายงวดนะพี่น้อง นะครับเมื่อนี้เดินทางมาแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน ไปรับชมรับฟังนำกันนะครับผมว่าปู่จะเน้นจะเด่นให้บอนะครับเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
เป็นพอ
ครับ
ค่ะสาธุค่ะ
ตั้งแต่เข้าพรรษากระหลายงวดเนาะปู่เนาะ ปู่หยุด
ไปงวดตัว
ปู่หยุดไปหลายงวดท่านผู้ชม
มันบ่ถือก็เลยขี้คร้าน
<laughs> อันนี้ออกพรรษานะครับถือว่า
บ่ถือ
<coughs> งวดแรกออกพรรษางวดที่แล้วคือว่าได้ตัวใดปู
โอ้ยก็มักหนึ่งสี่คักนี่แหละ
มีเขียเออคือเห็นปูเขียนไว้อยู่เฮ็ดไว้อยู่
เขียนไว้อยู่ซื้อ
เอาท่านผู้ชมขอ
มันออกลาวก็เลยบ่ซื้อเฮ็ดเฮ็ดซื้อเจ้าของเอง
บอกปู ในอันในปูอยู่ใส่
เฮ็ดซื้อเจ้าของเองดอก
อ๋อนี่บ่ ท่านผู้ชม
มันเข้าอยู่เขาต้อง
อยู่นี่ <coughs> ปูให้เบิ่งเมื่อกี้นี่
บนทั้งล่างเลขวิ่งก็ได้
นี่ครับหนึ่งซี โอ้ตัดให้คัก มาปูเนาะ
ตัดซื้อของเองนี่ซื้อซื้อสองคู่นี่
<laughs> แต่
แต่ว่าบัดทีนี้ว่ามันออกลาวเลยเลยตัดใจเอาทิ้งเลยบ่เอาบ่ซื้อซ้ำ
ครับผมเอาให้ปูเขียนให้ต่อ
เก่า
นะครับปูข้างนี้ก็ได้ปู ครับผม
ท่านว่าเนาะ
ครับ เอาท่านผู้ชมออกพรรษาแล้วห้าได้โชคน้ำปู ครับงวดที่แล้วปูเฮ็ดไว้ก็ตัด ตัดจนเหลือแต่หนึ่งซีหนึ่งซีพี่น้องนี่
เฮ็ดซื้อเฮ็ดซื้อของซื้อ ซื้อของมันมันเสียมันเสียศูนย์ว่าลาวออกนะ
<laughs> เออ ครับหนึ่งซีตรงๆปูบ่ได้ปล่อยให้ได้พี่น้องเด้อเพราะว่าปูว่าเข้าพรรษาปูบ่ได้ให้
ออกลาว บ่ บ่ มันบ่ออกแล้วก็เลยเฮ็ดซื้อเอาผู้เดียว
อ่า ครับ
ก็ซื้อบ่ก็บ่ได้บ่ได้สำดอกหว่า
ครับผม วิ่งศูนย์กับห้านี่ตัวสำคัญมาน้ำกัน มาน้ำกันได้
พิจารณาเอา
<laughs> ครับ วิ่งศูนย์กับห้าท่านผู้ชม เลขติด สองหกเจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
มาอยู่บ่เนาะ มันบ่เข้ากันดอกเบิ่งทรงนี่เบิ่งแล้ว
ศูนย์เก้านี่บ่ปู
คือดอกมันออกกันเด้เนาะ
ออกไปได้งวดที่งวดที่แล้วเก้าศูนย์ตรงๆครับ
ห้า
ห้าสอง
ห้า
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า
นี่คือออกยากเลย
นี่แหละตัวมันจะออกงวดนี่แหละปู
ออกยากเนาะ
โอ้ตรงกันกับเบาเถาอยู่พี่น้องหาเก้าเก้าหาเนี่ย
ห้าเก้าเก้าห้า
หาเก้าเก้าหา
โดนแล้วเด้บ่ออก
โดนแล้วครับผมปีนี้ท่านได้ออกได้ท่านผู้ชม
แต่เลขนำก็เศร้าหรือไหม
<laughs> ปีนี้ยังไม่ออก
เลขตาม คือแล้วเลขตามมันนั่นออกหลายเศร้าเลยดิ มันจะมากอกมาคล้องกระบาลมือได้แล้ว
ปูเด่นให้ท่านผู้ชม
ก็มักจะหาไปแล้วเนาะ
เด่นที่ห้า วงที่ห้าสอง ครับร่องหาเก้า หาเก้าศูนย์เจ็ด
ตัดเนาะ
ครับปู
ตัดไปแล้ว
โอ้โอ้ครับผม
อืม
โค้งสุดท้ายดีครับมาโค้งสุดท้าย นะครับ
ลอง
ล่องหาเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หกบตัดมาปู
บ่ตัดมันละมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เห็นบ่
ให้ตัวร่องไว้มาครับ
อืม
ตัดสี่คู่
ศูนย์สองห้าหกห้าเจ็ดศูนย์เก้า
ครับผม อืม
ห้าเจ็ดออกยัง
อะไรก็ปู
เลขขีกบ่หน้าแม่นเนาะ
ขีกขีกบ่บ่ม่านมาปู
อืมคิดว่าเลย
จะเป็นขี้คู่บ่ปูหรือยังไง
ขี้คู่เด้นี่เห็นบ่
ครับขี้คู่ครับ
นี่ศูนย์เจ็ดมันเป็นเลขคู่เด้
ครับ ขีกขีกได้หาเก่ากับขีก
เออคิดว่ามันเป็นจังซี่ในกันว่า
ให้ร่องไว้ซื้อมาปู
เออฝันเกี่ยวกับรถเลยลองไว้ซื่อนี่
ครับทะเบียนรถปู
เนี่ย
อ่าตัวใดปูสี่ห้า
สี่สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้าโอ้
แต่มัน การให้มักมักเก้าสี่ไปแล้ว
ครับ
ให้มักนั้นบ่แต่มันอยู่ในสูตร
เขียนนำในปู เขียนเลขฝันนำในปู
ฝันเกี่ยวกับรถฝันว่าจังได๋ค่ะปู่
ฮะ โอ้ยพันว่าสตาร์ทบ่ติดจักเทื่อ
รถสตาร์ทบ่ติด
อืม
อืม
รถปู
แต่ว่ากุญแจรถมันศูนย์เจ็ดเด้
ศูนย์เจ็ดกระตุงเอาปูเขียนเลข
อ๋อกุญแจศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ฝันนำนะ ปูเลขฝันปูเขียนนำนะ
แต่ว่าฝันสตาร์ทบ่ติดจักเทื่อ
ครับ
บ่มันสิแม่นอยู่บ่ฮึ
เอาหาม
ยามเช้ามารถมอไซค์มาปัจจุบันงานจังได๋เขา
เออ
ครับ
แล่นมามันมือมาซัวๆๆทันทีสิหักหลบไปทางซ้ายไอ้ทางทางหลังเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ม้วนกลับมามันไอ้บ่อนบ่อนที่อิหยังบ่อนเหยียบนะ
มองเหยียบ
ค่ะ
เออมันเหยียบกระดอนนี่
ครับ
ไป ผูกกันไปบ่อนข้างรถ
อืม
ข้างรถบ่อนตาดอกว่าบ่บ่ถึงบ่อนข้างบ่อนบ่อนตาไฟน่ะ
ครับ
โอ้ยจะเป็นเจ้าขับรถบ่เบิ่งเนาะคนก็หูหนวกแหน่ตา
อืม ครับ
มัวแหน่
ครับ
แล้วก็ไอ้ เมาเหล้าแหน่
ครับ
นะ
ผู้เฒ่า
โอ้ยหมู่เจ้าเนาะวะ
อืม
สี่ห้าเก้าบอกค่ะปู่ เลขทะเบียนรถ
เลข
สี่สี่ห้าเก้าที่ปู
ถ้ามัน เออ
อืม
จังได๋ค่ะค่ะปู่
ถ้า ถ้าสี่ห้าเก้าสามตัวมันเลข มันเลข
นั่นเลย
ข้ามเสียนเด้
เอาเครื่องเอา
ปูไอ้อูบ่ทันได้มานี่บ่
ครับ
ยังยังยัง
อันเครื่องไม่ไม่เสียบดอกไม้อยู่ใส่เนาะจ้ะ
ว่าเป็นหยังปู
บ่บ่เอากาไปพุ่นก่อนไปหามันอยู่
เขาเข้าไปเสียบที่คุณแล้วเราจะออกมา
ปูจะเขียนเลขฟันให้ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ค่ะ
มันเริ่มกันเนาะเอา
ครับปู
ตีตัวนี้ล่ะ
ทะเบียนรถปูคือ ซี ซี ซีซี
สี่
ห้าเก้าปู
สี่สี่ห้าเก้าแต่
สี่ สี่ ห้าเก้า
สิเขียนเก้าสี่นี่ล่ะนี่ เนาะ
สามตัวเส้นน้ำเนื้อปู
ฮะ จะสั่น
ครับผม
ทำตัวแล้ว
ปูว่า สี่ ห้าเก้าเป็นเลขเลขขามเสียนเด้อพี่น้องปูได้จับให้หาเก้าสี่
อืม นั่นแหละ
นะครับบนล่างบ่ปู
ห้าเก้าสี่ มันสามตัวเด้แล้วแยกแยกใส่กันก็ได้
ปูใหม่อันนี้แม่นใหม่อันนี้บ่จ้ะนี่
ครับ ครับ บนล่างกลับด้วยได้อพี่น้องเด้อ ครับปูก็ตัดให้แล้ว
โอ้ยเนาะเสียดายหนึ่งสี่
เสียดายงวดที่แล้วเนี่ยนะปูเนาะ
เขาเขาทั้งบนทั้งล่างเอ้ยเขาเขาทั้งเหล็กเหล็ก
หาบ่เห็น
เหล็กอะไรอือ
นี่บ่ปู
เขาเรียกวิ่งเนาะ
เลขวิ่งครับผม สี่กับเก้าเนาะปูเนาะ
เสียดาย
เอาลงทาง
หาก
เห็น
ได้บ่
บ่ปล่อยตั้งบ่ปล่อยซื้อ
บ่พี่น้อง แต่ว่าปูบ่ได้ปล่อยได้อพี่น้องเด้อปูว่า
ว่าว่ามันในวันที่
มาหาปูอยู่แต่ว่าปูว่าล่อออกพรรษาปูว่าเนาะครับ
พรรษา มันออกอยู่แต่ว่าพอดี ไม่เบรกเบรกไว้มันมันติดงานแน่นะเนาะ
ครับปูติดงานพร้อม
ติดงานยุ่งยุ่งนำแน่
ปูยุ่งปูก็เลยว่าอืม
งานบวงสรวง เลยเป็นวนๆอยู่
ครับเสียดายเนาะปูเนาะ นี่ครับวิ่งสี่กับเก้า
แต่ แต่เจ้าของก็บ่ได้ดอกว่าตัดตัด โอ้ยมันเสียดายอีหลีเด้เขียนไว้อันนั้นหนึ่งสี่
ค่ะ
ครับ
สิส่ง ไลน์ ไปให้เขา
อืม
เลขลาวมาออกหลักหมดเลย
นี่ครับ งวดที่แล้วท่านผู้ชมงวดที่แล้วหนึ่งสี่นะครับผม
ตัดเฮ็ดซื้อเอาเองซื่อดอกก็ยังบ่เอาอยู่มึง
หนึ่งสี่
ออกมา เข้าอยากว่าน้ำคนเลย
อ่าเอาพี่น้อง
ศูนย์เสียศูนย์
นะครับนี่ครับแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับปู่ทุ่งฝนนะครับ ออกพรรษาแล้ว
ให้มักมักตัวนี้แล้วนี่เก้าสี่นี่แหละ
มักเก้าซีบ่ปู
เออมักเก้าสี่
อืม ครับปูว่าปูมักคือมักตัวเก้าซีที่พี่น้องเลขที่เบียนรถปูคือซีซีห้าเก้า
ถ้าสองมาจะเป็นตัวนี้เนาะถ้าสองมามาตัวนี้
สองเจ็ดติปู
เห็นบ่ สองหกสองเก้าสิบ่แม่นเนาะ
ครับ
มาสองมา
อืมถามาสองคือสองเจ็ด
นี่ระวังตัวนี้ระวังตัวนี้
ครับ ฝันปูฝันว่ารถสตาร์ทบ่ติดเด้อพี่น้อง
มาสอง
รถปูนะครับเศร้ามากนี่มอไซค์มาเซียวรถปูอีกครับ อ่าตอน
ครับตัวนี้ก็เป็นได้หน่อยเนาะนี่เนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้
เก้าหกบ่ปู
เห็นบ่เออ ได้วันศุกร์เนาะ
เลขติดมานำกันได้มาปู
ฮะ
เลขติดมานำกันได้
เออก็มานำกันได้กันนั่นล่ะมานำกัน
สองเจ็ดนะ สองเจ็ดหกเก้ามานำกันได้ปูว่า
มามานำกันได้มานำกันได้
อืม ปูว่าปูมักเลขฝันได้ทำชมเก้าสี่
อืม
เก้าสี่ก็งามปู
เก็บบ่มักสามตัวเด้
ครับสามตัวบ่มักติปู
บ่
ปูว่าสี่ห้าเก้าบ่ได้ปูว่ามันเป็นเลขขามเสียนนะครับ ปูเลยว่าเอาเอาเป็นห้าเก้าสี่
เก้าสี่
เอาเป็นห้าเก้าสี่ปูว่า
เก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าเก้าได้เด้เก้าห้าเก้าได้เนาะ
เอาครับ เก้าสี่สี่เก้า ครับผม
แต่มัน เลขที่มายากเด้เนาะ
ครับ
เลยบ่มักมันจักเทื่อ
พอดีห้าเก้าก็ติดกับเลขคำนวณปู่
แม่น
นี่ครับ
พอดีค่ะ
มันติดในเลขคำนวณ
ตัดเอานี่ตัดเอาได้นะปูเนาะเก้าสี่ห้าเก้าตัดเอา
เออตัดเสียเอา ตัดหกประตูมักหาซี่ก็ซื้อหาซี่
นะครับ ครับ
ตัดหกประตูก็ได้
ครับผม
แต่ว่าอยู่ในเลขไม่มีเลขอยู่ในใจก็ตัดเอาตัดเสียเอาเอง
ครับผม
มักศูนย์ก็เลือกเอานี่มักศูนย์
เอาหนึ่ง นะปู ศูนย์หาบ่มานำกันมาปู
แม่นบ่ศูนย์หานี่ บ่น่าแม่นนะ
<laughs> อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับวิ่งนะครับวิ่งศูนย์กับห้าได้อพี่น้องเด้อ
ถ้าหามายันอยู่นี่นะ
หาสองดีครับ
เออ
อืมถ้าหามาหาสองปูว่า ครับแคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อศูนย์กับห้าปูเด่นที่ห้า เลขติดสองหกเจ็ดเก้านะครับ ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับ ลักหาคือหาสองหาหกหาเจ็ดหาเก้าครับ ปูตัดให้เหลือหน่อยลงนะครับ ตัดศูนย์สองศูนย์เก้า ห้าหกห้าเจ็ดนะครับ เหลือแค่ห้าสองตัวเน้น ห้าเก้าศูนย์เจ็ดตัวรอง กับศูนย์หกครับอีกตัวหนึ่ง ครับเหลืออยู่สี่คู่เลขฝันปูหาเก้าซีแตาปูมักเก้าซีครับ ท่านผู้ชม
มักก็สิ
มาเก้าซีที่ปู อืม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูนะพี่น้องเนาะเอาออกพรรษาแล้ว ให้เฮงเฮง <laughs> ให้ได้โชคครับผม
ยันยันดีเปียดมาขาเลยเนาะ
แมนอยู่ปู
ยันอยู่เลยยันเปียด
แดดมาแห้งนะครับผม
แปดเป็นแปดแปดหาเลย
ครับ
แต่แปดมาเป็นหาแปดเลยแปดหา
ครับพอๆกันคลิปหน้าสวัสดีครับ